ชุมชนนิมนต์ยิ้ม ตาลาลาคิดดีทำดีเข้าไว้ ยิ้มกันให้สุขหัวใจนะโมกันไว้ดีกว่า ชุมชนแห่งนี้เรายิ้มให้กันตลอด อยู่กันด้วยความรักใคร บางทีก็มีความทุกข์ท้อแท้ในใจ แต่เราไม่เคยไว้วัน เราพอเพียงเราแบ่งปัน ปัญญาและธรรมะจะคอยนำทางพวกเราเสมอ ตาลาลาคิดดีทำดีเข้าไว้ ยิ้มกันให้สุขหัวใจนะโมกันไว้ดีกว่า ตาลาลาคิดดีทำดีเข้าไว้ ยิ้มกันให้สุขหัวใจลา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 
ชุมชนนิมนต์ยิ้มสนับสนุนโดยสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ ตอนสังคโลกอยู่ไหน
ต้องรีบแล้วต้องรีบแล้ว
สะดุดรักและแย่เลย
นี่แม่ลำไยข้าละตื่นเต้นจริงๆที่จะได้เห็นกระปุกสังคโลกเป็นบุญตาสักคราหนึ่ง
ใช่แล้วอีกไม่กี่เพลานี่แหละ ในวันเปิดงานเทศกาลนานาชาติข้าเองก็อยากเห็นเหมือนกัน
หลวงพี่ขอรับกระปุกสังคโลกนี่คือสิ่งใดเหรอขอรับ
กระปุกสังคโลกเป็นของเก่าแก่ตั้งแต่สมัยสุโขทัย เป็นของสำคัญที่มีค่ามากเลยนะมะอึก
กระปุกสังคโลกกระปุกสังคโลกถูกขโมย
เฮ้ยจริงเหรอเนี่ย หาให้ทั่ว
ครับอยู่ไหนตัวนี้ก็ไม่มีนี่ก็ไม่มี ไม่เจอเลยขอรับ
แย่แย่แย่แล้ว ทำไงดีล่ะเนี่ย เรื่องทั้งหมดนี้ข้าขอให้พวกท่านช่วยเก็บเป็นความลับด้วย กระปุกสังคโลกเป็นสมบัติเก่าแก่ของชาติที่มีคุณค่าทางจิตใจต่อชาวอโยธยามาก แล้วยังเป็นของสำคัญที่จะนำมาแสดงในงานเทศกาลนานาชาติด้วยถ้าชาวเมืองรู้เข้าคงไม่ดีเป็นแน่เฮ้ยข้าจะทำเยี่ยงไรดีนะเนี่ย
อย่าห่วงไปเลยท่านขุนข้าจะช่วยตามหาอีกแรง
พวกเราก็จะช่วยท่านขุนด้วยอีกแรง
ขอบใจพวกท่านมากๆเฮ้ยหวังว่าพวกเราจะหาเจอก่อนถึงวันเปิดงานเทศกาลนานาชาตินะ
ข่าวอะไรมา
จะมีงาน ใช่เนื่องด้วยทางอโยธยาจักให้มีการจัดงานเทศกาลนานาชาติขึ้นท่านขุนจึงอยากให้ทุกชุมชนจัดเตรียมการแสดงเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนศิลปวัฒนธรรมและเพื่อกระชับไมตรีอันดีต่อกันรวมทั้งชาวคลองพุทธที่มาอยู่ใหม่ด้วยซึ่งนอกจากในงาน
ชาวคลองพุทธด้วย
จากหลายอาณาจักรแล้ว ยังจะมีการแสดงกระปุกสังคโลกของล้ำค่าเก่าแก่ของอโยธยาเราด้วย
อะไรนะ
จริงเหรอเนี่ย
เหรอ
เป็นแบบนี้ครับ
ว้าวแม่เจ้าเทศกาลนานาชาติเหรอฟังดูน่าสนุกดีนะ
ใช่
ว่าแต่ว่ามันเป็นงานแบบไหนกันล่ะ
คำว่าชาวต่างชาติทุกชุมชนเนี่ยต้องส่งการแสดงเพื่อแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมกันด้วยล่ะครับ
<laughs>
ดีเหมือนกันนะจะได้ดูของแปลกๆแล้วเขามีโชว์อะไรกันบ้างล่ะ
นั่นสิ
พวกหมู่บ้านจีนเห็นว่าจะแสดงงิ้วนะครับ ส่วนหมู่บ้านญี่ปุ่นก็มีรำพัดส่วนหมู่บ้านโปรตุเกสเห็นว่าจะมีระบำพื้นเมืองโปรตุเกสส่วนเจ้าบ้านชาวอโยธยาก็จะแสดงศิลปะมวยไทยตุ้ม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 ว่าแต่พวกเราล่ะจะแสดงอะไรกันดี
อะไรนะพวกเราต้องแสดงด้วยเหรอ
มีอีเมลด่วน
แต่พวกเราก็เป็นคนไทยนี่นา
แต่คนที่นี่เขาคิดว่าพวกเราเป็นชาวต่างชาตินี่แม่ก็เลยให้จัดการแสดงร่วมไปเลยอ่ะ
แล้วเราจะแสดงอะไรกันล่ะตอนนี้พวกฉันก็กำลังยุ่งยุ่งต้องเฝ้าร้านทำมาหากินหารับประทานเนี่ยนะแล้วไหนเบิร์ดกับโอก็ยังจะพูดเรื่องการซ่อมเรืออีก
ไม่ต้องห่วงจ้า เดี๋ยวงานนี้พวกหนูจัดให้เอง
ดีเหมือนกัน
อยู่ไหนไม่เจอนี่ก็ไม่มี
ครับ
ข้างบนมีไหม
ไม่มีครับ
อะไร
ก็ไม่ดูแล้วก็ไม่มีครับ ทุกซอกทุกมุมทุกหลืบ
ไม่เจอเลยขอรับ
เฮ้ย
เอาล่ะ หลังจากที่พวกเราสองคนคิดกันมานาน2 3 4 นานแล้ว เราก็ได้ตัดสินใจแล้วว่าจะแสดงละครเรื่องสังคโลกอยู่ไหน
เป็นญาติกับจาพนม
เอ๊ะว่าแต่เรื่องสังคโลกอยู่ไหนเนี่ยเรื่องราวมันเป็นเช่นไรเหรอขอรับ
จุ๊อย่าเอ็ดไป เรื่องนี้เป็นหนังที่ดังมากเลยนะ สังคโลกอยู่ไหน เป็นเรื่องของมะขาม นักมวยไทยในชนบทที่เข้าเมือง เพื่อตามหากระปุกสังคโลก ที่ถูกคนร้ายขโมยไป โดยได้รับความช่วยเหลือจากจอร์จเด็กเมืองหัวใส
โอ้แม่เจ้านะสนุกจังเลย มาขอเล่นเป็นมะขามได้ไหมขอรับ จะได้เป็นพระเอกกับเขาสักที
ไม่ได้สิข้าต้องเป็นมะขามเมื่อคืนเพิ่งกินแกง
ไม่ลุงต้องเป็นมะขามไม่ลุงต้องเป็นมะขามไม่ลุง
ไม่ต้องแย่งกัน ใช้วิธีจับไม้สั้นไม้ยาวกันดีกว่า เย้ในที่สุดมะอึกก็ได้เล่นเป็นพระเอกแล้วเย้เย้
ง่ายนักมวยไทยตัวนิดเดียวเนี่ยนะ
แล้วใครจะเล่นเป็นจอร์จล่ะ
บทนี้ใครจะเหมาะกว่าแจ็คและเนี่ยวิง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 
ไม่ได้พี่แจ็คดูเจ้าเล่ห์เหมาะจะเป็นหัวขโมยมากกว่านะ
งะ
ส่วนที่เหลือก็
หน้าไม่ให้เลยแต่ละคนเนี่ย
มาขีดดูโหดเกินน่าจะเล่นเป็นหัวหน้าผู้ร้ายมะดังต้องเล่นเป็นลูกสมุนมะรุมต้องเป็นลูกสมุนคนที่สองแต่เราไม่เหลือใครให้เลือกแล้วนะหมวยเล็ก
มีสิ ยังมีหนุ่มรูปงามชาญฉลาดอยู่นี่อีกคนไง สาว
ๆ นี่แหละใช่เลย พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
แต่ครับแต่ชายหมิงไม่เล่นนะครับ เรื่องมวยไทยอะไรนั่นน่ะ เพราะว่าโบราณแล้วก็เชยมากๆชายหมิงอยากจะเปิดโชว์คอนเสิร์ตเดี่ยวแกรนด์เปียโน by ชายหมิง แสงสีเสียงเอาให้เต็มที่ไปเลยอ่ะ
นี่ลืมอะไรไปหรือเปล่า ตอนนี้นายจะเอาเปียโนมาจากที่ไหน แล้วแสงสีเสียงล่ะ นายจะเอามาจากที่ไหน ไฟสักดวงยังไม่มีเลย
ไม่รู้ละ อย่างน้อยก็โชว์ร้องเพลงก็ได้อะเล่นละครมวยไทยมันเชยมากขอบอก
ใช่อะไรกันชายหมิง รู้ไหมว่าบทเรื่องสังคโลกอยู่ไหนเนี่ย ส่งเสริมทั้งศิลปะการต่อสู้ และโบราณวัตถุเลยนะ เราควรจะภูมิใจมากกว่าที่จะได้เผยแพร่วัฒนธรรมของชาติน่ะ
แล้วโชว์ร้องเพลงมันไม่ดียังไงอ่ะ ดูสิ เสียงชายหมิงออกจะเพราะโดเรมีฟาโซลา
ชายหมิงอย่าพานสิเพราะเรายังไม่ได้พูดสักคำว่าโชว์ร้องเพลงจะไม่ดี เพียงแต่เราคิดว่างานนี้เป็นงานโชว์วัฒนธรรมของเรา ก็น่าจะเล่นละครที่เป็นของชาติเรามากกว่าไม่ใช่หรือไง
เอามวยไทยก็มวยไทยยังไงชายหมิงก็ได้เล่นบทสุดหล่อและก็ฉลาดเด่นกว่าใครอยู่แล้ว
เอาล่ะตกลงตามนี้นะแล้วก็มะอึกรำกระบี่กระบองเป็นหรือเปล่ามีฉากสู้ด้วยกระบี่กระบองด้วยนะ
เฮ้ย มะอึกไม่รู้จักเลยขอรับ
เฮ้ยฉันเคยเรียนเดี๋ยวรำให้ดูท่าสองท่าก็ได้ทำตามนะ
ไปไหนกัน
รู้สึกแปลกๆเหมือนว่าตัวเองจะมีเคราะห์จากด้านข้าง
เห็นนะ
เฮ้ยโอ้โหแม่ผลักซะตกตุ่มเลย นี่มันเรื่องอันใดกันเนี่ยท่านยามาดะฮะแล้วข้างบนอะไรโปรยลงมาจากด้านบนเนี่ยไหนขอดูหน่อยสิชึบปึ๊บ ถ้าไม่อยากให้เรือนไฟไหม้จงเลิกตามหากระปุกสังคโลกเสีย หน่อย ค้นหาให้ทั่ว
ขอรับ
นี่ก็ใกล้วันงานเข้ามาทุกทีเรายังไม่เจอกระปุกสังคโลกเลยจะทำอย่างไรดีล่ะพระพอเพียง
อ๋ออาตมารู้แล้วล่ะครับว่าจะหาของคืนได้ยังไงกัน
อย่างนั้นดิ
ขอเป็นบริการ
โอ้ยเซ็ง นั่งดูตั้งนานแล้วเมื่อไรจะถึงคิวชายหมิงสักทีนะเนี่ย
ใจเย็นๆสิมันก็ต้องเล่นไปตามเรื่องนั่นแหละ รออีกหน่อยนะ
โอ้ยเซ็งไม่ลงไม่เล่นมันแล้วไปเล่นเกมใน My Phone ดีกว่า
แล้วชายหมิงจะเอาแบตมาจากไหนล่ะ
โอ้ยทำไมอดีตมันน่าเซ็งแบบเนี้ยไม่เห็นจะมีอะไรน่าทำเลยโอ้ยเซ็งไปดีกว่า
ชายหมิงเดี๋ยวก่อนสิจะเพิ่งไป นี่
งานเข้าแล้วสิหมวยใหญ่แล้วเราจะทำยังไงกันดีล่ะเนี่ย
ไปดีกว่า
นี่ได้ยินข่าวเรื่องกระปุกสังคโลกที่ถูกขโมยไปหรือยังฮะ
คือ
แฮม
อะไร
อุ๊ย
ได้ยิน
จริงหรือเจ้าคะท่านขุนที่เขาว่ากันว่ากระปุกสังคโลกถูกขโมยไปนั้นน่ะ
จริง แต่อันที่ถูกขโมยไปนะเป็นของปลอมส่วนของจริงยังอยู่ของจริงเนี่ยต้องสีซีดๆเก่าๆพวกเจ้าไม่ต้องกลัวนะรับรองว่าได้เห็นกันในวันงานแน่นอนเชื่อข้าได้เลย
งั้น
นะไม่ต้องไปห่วงไป
วางใจเจ้าค่ะดีจริงๆ
ใช่
ท่านขุนฉลาดฉลาด
ดีจัง
ลาลาลาคิดดีทำดีเข้าไว้ยิ้มกันให้สุขหัวใจนะโมกันไว้ดีกว่า ชุมชนแห่งนี้เรายิ้มให้กันตลอดอยู่กันด้วยความรักใคร บางทีก็มีความทุกข์ท้อแท้ในใจแต่เราไม่เคยไว้วัน เราพอเพียงเราแบ่งปันปัญญาและธรรมะจะคอยนำทางพวกเร เสมอ